การทำแบบนี้มันจะทำให้คุณปัง ร้านค้าคุณจะรวยอย่างยั่งยืน วิชาฮวงจุ้ยโลตาหมาซานกับเราอาจารย์แขกมันตสยาม วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการจัดหน้าร้านหรือเสริมความมูในหน้าร้านให้ขายของดีอยู่ตลอดเวลาลำดับที่หนึ่งคุณควรจะให้ร้านค้าคุณสว่างไสวอยู่ตลอดโดยเฉพาะเมื่อเข้าสู่สภาวะยามเย็นหรือกลางคืนลำดับที่สองเวลาคนเดินเข้ามาในร้านคุณคุณควรจะมีเสียงเพราะคุณมีจุ้ยคือคนเดินเข้ามาแล้วแต่คุณไม่มีห่วงคือลมที่ให้มันพร้อมกันห่วงกับจุ้ยลมก็คือสภาวะเสียงเหมือนกันหรือจะบอกว่าเสียงก็คือสภาวะลมเหมือนกันพูดแบบนี้คุณจะมองเห็นอะไรเซเว่นเปิดไฟสว่างสวัยทั้งวันกลางคืนเดินเข้ากระติ้งตังเดินออกกระติ้งตังมันหมายถึงวิชาฮวงจุ้ยที่ว่ามีทั้งลมมีทั้งห่วงมีทั้งน้ำเข้าหาสถานที่นี้เพราะฉะนั้นหากคุณอยากจะค้าขายดีดูเซเว่นทำตามเซเว่นการทำแบบนี้มันจะทำให้คุณปังในเรื่องของการเปิดร้านค้าร้านค้าคุณจะจะรวยอย่างยั่งยืนเวลาคุณวางไปแล้วแล้วคนซาลงไอเนี้ยมันไม่แข็งแรงเหมือนทีแรกก็คือแรกๆใส่ฐานแล้วเสียงดังพอสักพักทิ้งไปเสียงเบาคนก็หายตามคุณควรไปทำการแก้ไขแล้วเสริมมันเข้าไปเพื่อให้หน้าร้านเรา มีคนเข้าออกอยู่ตลอดเวลา สวัสดี